กาลครั้งหนึ่งยังมีพระถังซัมจั๋งและเหล่าลูกศิษย์ ออกเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกยังชมพูทวีป
ต้องผ่านภูมิประเทศที่อันตราย และสภาพภูมิอากาศที่โหดร้าย
อีกทั้งยังมีเหล่าปีศาจแปลงกายมาหลอกล่อ หวังจะกินเนื้อพระถังซัมจั๋ง
แต่ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่พวกเขามี ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงปราการด่านสุดท้าย
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่ให้เจ้าผ่านไปได้หรอก
เจ้าปีศาจลองนี่นะเป็นไง
พระอาจารย์นิ่งไปแล้วอ่ะ
และสุดท้ายพวกเขาก็เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกได้สำเร็จ
แม้จะดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่อย่างน้อย นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
และทำดีด้วยกัน
มันดี กาลครั้งหนึ่งยังมีพระถังซัมจั๋งและเหล่าลูกศิษย์ ออกเดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกยังชมพูทวีป
ต้องผ่านภูมิประเทศที่อันตราย และสภาพภูมิอากาศที่โหดร้าย
อีกทั้งยังมีเหล่าปีศาจแปลงกายมาหลอกล่อ หวังจะกินเนื้อพระถังซัมจั๋ง
แต่ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ที่พวกเขามี ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมาถึงปราการด่านสุดท้าย
ฮ่าฮ่าฮ่าข้าไม่ให้เจ้าผ่านไปได้หรอก
เจ้าปีศาจลองนี่นะเป็นไง
พระอาจารย์นิ่งไปแล้วอ่ะ
และสุดท้ายพวกเขาก็เดินทางไปอัญเชิญพระไตรปิฎกได้สำเร็จ
แม้จะดูเป็นเรื่องเหลือเชื่อ แต่อย่างน้อย นิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
และทำดีด้วยกัน
มันดี